วันลุกลานวันแรก ในช่วงกลางคืนของวันที่ 17-18 เมษายน กองกำลังที่เลสบีถูกโจมตีตอบโต้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากกองทัพคิวบาและกองทหารรักษาการ เครื่องบินทิ้งระเบิด C-54 4 ลำและ C-46 2 ลำประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อยทั้งบรากาและบาบาลาเจกลับมาในเวลาเที่ยงคืนเพื่อนำกระสุนมาเพิ่มเติม หลังจากการร้องขอความช่วยเหลือจากโอลิวาอย่างสิ้นหวังซานโลมานได้สั่งให้รถถัง M41 ทั้งหมดของเขาช่วยเหลือในการป้องกัน ระหว่างการสู้รบในตอนกลางคืนการต่อสู้ด้วยรถถังเริ่มขึ้น เมื่อรถถัง M41 ของบริกาดิสตาปะทะกับรถถัง C34 ของกองทัพคิวบา กองทัพคิวบาได้เปิดฉากยิงปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตรและ 122 มิลลิเมตรใส่กองกำลังบริกาดิสตาที่พายาลากา ซึ่งตามมาด้วยการโจมตีโดยรถถัง T-34 ในเวลาประมาณเที่ยงคืนกระสุนปืนใหญ่ 2,000 นัดที่ยิงโดยกองทัพคิวบาพลาดตำแหน่งการป้องกันของกองพลน้อยเป็นส่วนใหญ่ และรถถัง C-34 เข้าทำการซุ่มโจมตีเมื่อถูกระดมยิงจากรถถังและปืนคก M41 ของกองพลน้อย รถถัง 34 คันถูกทำลายและใช้การไม่ได้ เวลาตีหนึ่งทหารราบและกองทหารรักษาการของกองทัพคิวบาแม้จะสูญเสียอย่างหนักในส่วนของกองกำลังการขาดแคลนกระสุนทำให้ผู้บุกรุกต้องถอยกลับและรถถัง T-34 ยังคงบังคับทางผ่านซากปรักหักพังของสนามรบเพื่อกดดันการโจมตี กองกำลังคิวบาในการโจมตีมีจำนวน 2,100 นาย ประกอบไปด้วย FAR ประมาณ 300 นายกองทหารรักษาการ 1,600 นายและตำรวจท้องที่ 200 นาย ได้รับการสนับสนุนจากรถถัง T-34 อย่างน้อย 20 คันซึ่งเผชิญหน้ากับผู้บุกรุก 370 นาย เวลา 5 นาฬิกาโอลิวาเริ่มสั่งให้คนของเขาล่าถอย ในขณะที่เขาแทบไม่เหลือกระสุนหรือปืนคกเลย เวลาประมาณ 10:30 น.กองทหารและกองทหารรักษาการคิวบาซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรถถัง T-34 และปืนใหญ่ 122 มิลลิเมตรเขายึดพายาลากาได้ หลังจากที่กองพลน้อยหนีไปทางจีรอนในช่วงหัวค่ำในระหว่างวันกองกำลังกองพลน้อยได้ล่าถอยไปยังซานบราสไปตามถนนสองสายจากโควาดองกาและยาโกรามาส เมื่อถึงเวลานั้นทั้งคาสโตรและเฟอร์นันเดสก็ย้ายไปยังพื้นที่หน้าสมรภูมิ เมื่อมาถึงจีรอน ซานโรมานและโอลิวาได้พบกันเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ เมื่อกระสุนเหลือน้อยโอลิวาแนะนำให้กองพลล่าถอยเข้าไปในหมู่เขาเอสแคมเบเพื่อทำสงครามกองโจรแต่ซันโรมานตัดสินใจยึดหัวหาดเอาไว้ เวลาประมาณ 11 นาฬิกากองทัพคิวบาเริ่มรุกเข้ายึดซานบราสซันโรมานสั่งให้พลร่มทั้งหมดกลับมาเพื่อจับซานบราสและพวกเขาก็หยุดการรุก ในช่วงเวลาบ่ายคาสโตรยังคงให้กองโจรอยู่ภายใต้การโจมตีทางอากาศและยิงปืนใหญ่อย่างต่อเนื่องแต่ไม่ได้สั่งการโจมตีครั้งใหญ่ครั้งใหม่ เวลาบ่าย 2วันเดียวกันเคเนดีได้รับโทรเลขจากนิกิต้าครุสซอฟในกรุงมอสโกโดยระบุว่ารัสเซียจะไม่อนุญาตให้สหรัฐเข้าไปในคิวบา และเขาจะใช้นิวเคลียร์กับสหรัฐหากไม่ปฏิบัติตามคำเตือนของเขา เวลาประมาณ 17 นาฬิกา เครื่องบิน FAL B-26 โจมตีเสาของคิวบาซึ่งมีรถบัสส่วนตัว 12 คันนำรถบรรทุกที่บรรทุกรถถังเคลื่อนที่ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของลายาลากาและปุนตาเปอร์ดิก ยานพาหนะซึ่งเต็มไปด้วยพลเรือน กองทหารรักษาการตำรวจและทหารถูกโจมตีด้วยระเบิดเพลิงและจรวดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก FAL B-26 ที่ทำการโจมตีทั้ง 6 ลำขับโดยนักบิน CIA 2 คนบวกกับนักบิน 4 คนและผู้นำทาง 6 คนจาก FAL วันรุกรานวันที่ 2 ในคืนวันที่ 18 เมษายน FALC 46 ได้ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ไปยังลานบินจีลอนที่กองกำลังภาคพื้นดินยึดครองอยู่และบินขึ้นก่อนรุ่งสางของวันที่ 19 เมษายน C-46 ได้อพยพมาเทียสฟาเรียสนักบินของ B-26 ซีเรียล 935 ที่ถูกยิงตกและล่อนลงจอดที่จีลอนเมื่อวันที่ 17 เมษายน ลูกเรือของบาบาร่าเจและบรากาได้พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อนำกระสุนที่พวกเขานำมาไปทิ้งไว้บนหัวหาดแต่ถ้าหากไม่มีการสนับสนุนทางอากาศมันก็อันตรายเกินไปที่จะปฏิบัติการนอกชายฝั่งคิวบาในแต่ละวัน ภารกิจโจมตีทางอากาศขั้นสุดท้ายประกอบไปด้วยเครื่องบิน B-26 จำนวน 5 ลำโดยจำนวน 4 ลำควบคุมโดยลูกเรือของ CIA อเมริกันและนักบินอาสาสมัครจากอลาบามาแอร์ FARC Fury 1 ลำ และ FART 33 2 ลำได้ยิง B-26 ตก 2 ลำทำให้นักบินอเมริกันเสียชีวิต 4 นาย การลาดตระเวนทางอากาศบินโดยเครื่องบินไอพ่นของฝูงบิน VA-34 ที่ปฏิบัติการจากเรือ USS Essex โดยลบสัญชาติและเครื่องหมายอื่นๆออกได้ทำการบินก่อกวนเพื่อข่มขู่กองกำลังรัฐบาลคิวบาโดยไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้โดยตรง เวลาประมาณ 10 นาฬิกา การสู้รบด้วยรถถังเริ่มขึ้นโดยกองรักษาการจนถึงประมาณ 14 นาฬิกา ซึ่งทำให้โอลิวาสั่งล่าถอยไปยังจีรอน หลังจากการโจมตีอากาศครั้งสุดท้ายซันโลมานสั่งให้พลร่มของเขาและทหารกองพันที่ 3 ทำการโจมตีอย่างกระทันหัน ซึ่งในตอนแรกประสบกับความสำเร็จ แต่หลังจากนั้นก็ล้มเหลว กองทัพคิวบาและกองทหารรักษาการเริ่มรุดหน้าอย่างรวดเร็ว โดยยึดซานบรัสไว้ได้ ต่อมาในบ่ายวันนั้นซาโรมานได้ยินเสียงกึกก้องของที่ 34 ที่กำลังลุกคืบเข้ามาและรายงานว่าไม่มีกระสุนปืนครกและกระสุนบาซูก้าอีกต่อไป เขาไม่สามารถหยุดรถถังไว้ได้ และสั่งให้คนของเขาถอยกลับไปที่ชายหาด เมื่อโอลิวามาถึงก็พบว่ากลุ่มบากาดิสตากำลังมุ่งหน้าไปที่ชายหาดหรือถอยเข้าไปในป่าหรือหนองน้ำไม่มีการสนับสนุนทางอากาศโดยตรงและขาดแคลนกระสุน เมื่อเผชิญกับการโจมตีจากปืนใหญ่รถถังและทหารราบของคิวบากองพลน้อย 2506 กองกำลังภาคพื้นดินจึงล่าถอยไปที่ชายหาด ช่วงสายของวันที่ 19 เมษายน เรือพิฆาต USS อีโตและ USS เมเร่ได้เคลื่อนเข้าสู่อ่าวคาชิโนเพื่ออพยพทหารกองพลที่ล่าถอยออกจากชายหาด วันลุกลานวันที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน ถึงประมาณ 22 เมษายน การก่อกวนโดยการบินและถ่ายภาพเหนือพื้นที่การสู้รบเที่ยวบินสอดแนมยังเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยเฉพาะกิจที่อยู่บริเวณหมู่เกาะเคแมน ในวันที่ 21 เมษายน USS อีโตและ USS เมอร์เล่ได้เข้าร่วม ในวันที่ 22 เมษายน เรือพิฆาต USS Conway และ USS Coney รวมทั้งเรือดำน้ำ USS Treffin และเรือเหาะ CAA PBY-5A คาตาลีนายังคงค้นหาแนวชายฝั่ง แนวปะการัง และเกาะต่างๆ กองพลน้อยที่กระจัดกระจายประมาณ 24-30 รายได้รับการช่วยเหลือ ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ ผู้ลี้ภัยชาวคิวบา 67 คนจากกองพล 2506 ถูกสังหารขณะปฏิบัติหน้าที่ นอกจากนี้อีก 10 คนถูกประหารชีวิตด้วยการยิงหมู่ 10 คนเสียชีวิตบนเรือซีเลียที่พยายามจะหลบหนี ผู้ลี้ภัย 9 คนถูกจับใส่ตู้คอนเทนเนอร์ ระหว่างทางไปฮาวาน่า 4 คนได้รับอุบัติเหตุ เสียชีวิตขณะอยู่ในคุก 2 คน และนักบินอเมริกัน 4 คน รวมผู้เสียชีวิตทั้งหมด 106 คน ลูกเรือที่เสียชีวิตในการปฏิบัติการมีจำนวนทั้งสิ้น 6 คน จากกองทัพอากาศคิวบา ผู้ลี้ภัยชาวคิวบา 10 คน และนักบินอเมริกัน 4 คน พลล่มถูกสังหารขณะปฏิบัติการ และนักบินอเมริกันที่ถูกยิงตก ยอดผู้เสียชีวิตจากกองกำลังคิวบาในช่วงความขัดแย้งอยู่ที่ 176 ราย ตัวเลขนี้รวมเฉพาะกองทัพคิวบา และคาดว่ามีทหารอาสาสมัครประมาณ 2,000 นายเสียชีวิตหรือบาดเจ็บระหว่างการต่อสู้ กองกำลังคิวบาอื่นๆ บาดเจ็บล้มตายระหว่าง 500 นายถึง 4,000 นาย การโจมตีสนามบินเมื่อวันที่ 15 เมษายนทำให้ชาวคิวบาเสียชีวิต 7 คน และบาดเจ็บ 53 คน ในวันที่ 19 เมษายน ชาวคิวบาอย่างน้อย 7 คน และพลเมืองสหรัฐที่จ้างโดย CIA อีก 2 คน ถูกประหารชีวิตในจังหวัดปีนาเดริโอ หลังจากการพิจารณาคดีเป็นเวลา 2 วัน ในวันที่ 20 เมษายน อุมเบโต โซรีมาลิน ถูกประหารชีวิตที่ลาคาบายา โดยถูกจับกุมเมื่อวันที่ 18 มีนาคม หลังจากแทรกซึมเข้าไปในคิวบาพร้อมระเบิด 14 ตัน ผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาก็ถูกประหารชีวิตเช่นเดียวกัน ระหว่างเดือนเมษายนถึงตุลาคม ปีค.ศ. 1961 มีการประหารชีวิตหลายร้อยครั้งเพื่อโต้ตอบการบุกรุก โดยเกิดขึ้นในเรือนจำหลายแห่ง สมาชิกกองพล 2506 ประมาณ 1,202 คนถูกจับ โดย 9 คนในจำนวนนี้เสียชีวิตจากอาการขาดอากาศหายใจ ระหว่างที่พวกเขาย้ายไปฮาวาน่าในตู้คอนเทนเนอร์ ในเดือนพฤษภาคมปี 1961 คาสโตรเสนอให้แลกเปลี่ยนนักโทษผู้ที่รอดชีวิตกับรถไถนาขนาดใหญ่ 500 คัน ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นเงิน 28 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในวันที่ 8 กันยายน ปี 1961 นักโทษ 14 คน ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานทรมานฆาตกรรม และก่ออาชญากรรมหลักอื่นๆในคิวบาก่อนการรุกราน 5 คนถูกประหารชีวิต และอีก 9 คนถูกจำคุกเป็นเวลา 30 ปี ในวันที่ 29 เมษายน ปี 1962 ชาย 1,179 คน ถูกพิจารณาคดีในข้อหากบฏ วันที่ 7 เมษายน ทุกคนถูกตัดสินจำคุก 30 ปี ในวันที่ 14 เมษายน นักโทษที่บาดเจ็บและป่วย 60 คน ได้รับการปล่อยตัวและถูกส่งตัวไปยังสหรัฐอเมริกา วันที่ 21 ธันวาคม ปี 1962 คาสโตร และเจมส์โดโนแวน ทนายความของสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากมิลานมิสคอฟสกี้ เจ้าหน้าที่กฎหมายของ CIA ลงนามข้อตกลงเปลี่ยนนักโทษ 1,113 คน กับอาหารและยา มูลค่า 53 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งได้มาจากการบริจาคส่วนตัว และจากบริษัทที่คาดว่าจะได้รับสัมปทานทางภาษี วันที่ 24 ธันวาคม นักโทษบางคนถูกส่งตัวไปยังไมอามี และสมาชิกในครอบครัวประมาณ 1,000 คน ก็ได้รับอนุญาตให้ออกจากคิวบา ต่อมาวันที่ 29 ธันวาคม ปีค.ศ. 1962 ประธานาธิบดีเคนเนดี และภรรยาของเขาเข้าร่วมพิธีต้อนรับการกลับมาของทหารผ่านศึกกองพล 2506 ที่ออร์แลนโด ในไมอามี รัฐฟลอริดา
I call upon Chairman Khrushchev to halt and eliminate this clandestine, reckless, and provocative threat to world peace.